ดิน น้ำ ลม ไฟ ชาว ThaiMyth คิดว่าตัวเองเป็นคนธาตุไหนครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาบอกวิธีดูง่ายๆที่สุดจากราศีเกิดของเรากัน เริ่มที่ธาตุไฟนะครับ คือชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำและความกล้าหาญ ซึ่งหินประจำธาตุนี้ก็คือ หินอาเกตสีแดงครับ ต่อมาธาตุดิน คือชาวราศีพฤษภ กันย์ มังกร เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และความสำเร็จคู่กับหินไทเกอร์อายสีน้ำตาลทอง ส่วนธาตุลม ได้แก่ชาวเมถุน ตุลและกุม เป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และเสน่ห์ ซึ่งหินของธาตุนี้ก็คือหินมูนสโตน สีน้ำนวล และสุดท้ายธาตุน้ำคือชาวกรกฎพิจิก และมีน เป็นสัญลักษณ์ของความสงบ และเป็นที่รักคู่กับหินลาปิสลาซูลีสีน้ำเงินครับ และหินประจำธาตุทั้งหมดที่แอดเล่ามา ก็ได้ถูกนำมารวมไว้ในสร้อยข้อมือจักรราศีเส้นนี้แล้วครับ ชาว ThaiMyth คนไหน อยากเห็นว่าเส้นของราศีตัวเองที่มาพร้อมกับหินประจำธาตุนั้นหน้าตาเป็นยังไง กดที่ตะกร้าเพื่อเข้าไปดูของจริงได้เลยครับ